ขณะที่ศาลออกหมายจับนะคะอนุมัติหมายจับเจ้าหน้าที่ DSI สามคน กรณีที่บุคคลบ้านพักกงสุลใหญ่นาอูรู รวมทั้งมีการตบทรัพย์กว่า สิบ ล้านบาท พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า คดีนี้มีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ DSI ชุดเฉพาะกิจไปแล้วจำนวน ห้า คน และเมื่อวานนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับเจ้าหน้าที่ DSI อีก สาม คน ฐานความผิดปลอมแปลงเอกสารราชการ และใช้เอกสารปลอม และความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งทั้ง สาม คนได้เข้ามอบตัวที่สโมสรตำรวจแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำสำหรับคดีนี้พนักงานสอบสวนได้สอบสวนไปถึงอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ แต่ยังไม่พบว่ามีความผิด ขณะที่เงินที่ถูกกล่าวอ้างมีการตบทรัพย์ไป สิบ ล้านบาท ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอ แต่เชื่อว่ามีการแบ่งเงินกันเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังไม่มีผู้ต้องหารายใดยอมเปิดเผย แต่จะอาศัยพยานหลักฐานอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะไม่พบเงินก็ตาม แต่ยังคงมีพยานหลักฐานอื่นเชื่อมโยง จนทำให้ศาลเชื่อ และอนุมัติหมายจับเจ้าหน้าที่ DSI ระดับผู้อำนวยการสำนักได้